ในฐานะนักโภชนาการคลินิกที่มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงอายุมากว่า ยี่สิบห้า ปีวันนี้ผมขอพูดตรงๆโดยเฉพาะกับท่านที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปหากท่านเข้านอนขณะท้องว่างนั่นไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้กล้ามเนื้อของท่านค่อยๆสลายหายไปทีละนิดในทุกค่ำคืนไม่ใช่เพราะท่านขี้เกียจและไม่ใช่เพราะอายุที่เพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะร่างกายของเราหลังอายุ หกสิบ ปีจะไม่สามารถรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้หากไม่ได้รับพลังงานและสารอาหารที่เหมาะสมก่อนเข้านอน เราพิสูจน์มาแล้วผู้สูงอายุจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ สิบ ปี และส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นขณะหลับแต่ข่าวดีก็คือท่านสามารถหยุดยั้งความเสื่อมนี้ได้และที่ดียิ่งกว่านั้นคือท่านสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อกลับคืนได้ด้วยการปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนนอนเท่านั้นเองในวิดีโอนี้ผมจะพาท่านไปรู้จักกับอาหารแปดชนิดที่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าช่วยเพิ่มการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อขณะนอนได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตื่นเช้ามาพร้อมกับความแข็งแรงปวดไม่น้อยลงและทรงตัวได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาหรือออกกำลังกายหนัก หากแค่รู้จักกินให้ถูกเวลาหากท่านเริ่มรู้สึกว่าเช้าขึ้นมาแล้วร่างกายอ่อนแรงลงทุกวันวันนี้ท่านจะได้รู้สาเหตุที่แท้จริงและที่สำคัญจะรู้วิธีแก้ไขตั้งแต่คืนนี้เลยครับเพราะความจริงก็คือร่างกายผู้สูงอายุไม่ได้อ่อนแอลงเพราะอายุเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากกระบวนการเงียบๆที่เกิดขึ้นในทุกค่ำคืนขณะเราหลับรู้ไหมครับว่าระหว่างการนอนร่างกายเราเข้าสู่โหมดฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองแต่การซ่อมแซมนี้ไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเองได้ฟรีๆมันต้องใช้พลังงานโดยเฉพาะโปรตีนหากท่านเข้านอนโดยไม่ได้ทานอาหารที่เหมาะ มีโปรตีนร่างกายจะไปดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อของท่านมาใช้แทน กระบวนการนี้ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าแคทาบลิซึมหรือการสลายกล้ามเนื้อเพื่อนำกรดอะมิโนที่จำเป็นมาเลี้ยงหัวใจให้หายใจเป็นปกติและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆให้ทำงานต่อไปได้และที่น่าตกใจก็คือพออายุมากขึ้นร่างกายของเราก็ยิ่งเสียความสามารถในการรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้แม้ว่าท่านจะกินโปรตีนมากพอตอนกลางวันร่างกายก็อาจดูดซึมและนำไปใช้สร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เต็มที่ภาวะนี้ทางการแพทย์เรียกว่าภาวะดื้อต่อการสร้างกล้ามเนื้อหรือ anabolic resistance นั่นหมายความว่าทุกคืนที่เรานอนร่างกายกำลังสลายกล้ามเนื้ออยู่เงียบๆและยิ่งเราอายุมากขึ้นร่างกายก็ยิ่งไม่มีกำลังพอจะซ่อมแซมกลับมาให้แข็งแรงเหมือนเดิมอีกต่อไป นั่นแหละครับทำไมผู้สูงอายุหลายท่านถึงตื่นเช้ามาพร้อมกับความรู้สึกอ่อนแรงตัวแข็งฝืดขัดหรือเคลื่อนไหวได้ไม่คล่องแคล่วเหมือนเคยทั้งๆที่ก็นอนเต็มอิ่มตลอดคืนสาเหตุไม่ใช่เพราะนอนไม่พอ แต่เพราะร่างกายของท่านไม่มีเชื้อเพลิงที่เหมาะสมไว้ใช้ซ่อมแซมตัวเองในขณะหลับต่างหากแต่ข่าวดีก็คืองานวิจัยทางโภชนาการผู้สูงอายุค้นพบว่าการรับประทานอาหารบางชนิดก่อนนอนสัก สามสิบถึงหกสิบ นาทีสามารถลดการสูญเสียกล้ามเนื้อระหว่างนอนได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่งไปกว่านั้นอาหารบางอย่างยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อใหม่ขณะนอนหลับอีกด้วยช่วยให้เรารักษาความแข็งแรงทรงตัวดีและมีพละกำลังดูแลตัวเองได้แม้อายุมากขึ้นแล้วก็ตามท่านอาจจะสงสัยว่าอาหารอะไรบ้างที่ว่านี้ผมจะพาท่านไล่เรียงตั้งแต่ข้อแปดไปจนถึงอัน ดับหนึ่งโดยเรียงจากผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์ความย่อยง่ายและความสะดวกในการหาในชีวิตประจำวันและน่าประหลาดใจมากนะครับเพราะอาหารหลายอย่างก็มีอยู่ในครัวของท่านอยู่แล้วอันดับที่แปดคืออาหารที่อาจจะดูโบราณในสายตาหลายคนแต่ให้ผลลัพธ์ดีเกินคาดสำหรับคนอายุหกสิบปีขึ้นไปนั่นคือคอตเทจชีสหรือชีสสดแบบก้อนเล็กๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่าชีสชนิดนี้พิเศษตรงไหนแต่สำหรับนักโภชนาการที่เชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้สูงอายุแล้วคอตเทจชีสถือเป็นแหล่งโปรตีนยามค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเคล็ดลับอยู่ที่โปรตีนชนิดหนึ่งที่มีในคอตเทจชีสนั่นคือเคซีนโปรตีนชนิดนี้แตกต่างจากเวย์โปรตีนที่เรารู้จักกันดีเพราะเวย์โปรตีนย่อยเร็วหายวับไปภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแต่เคซีนจะย่อยช้าค่อยๆปล่อยกรดอะมิโนออกมาสม่ำเสมอต่อเนื่องยาวนาน หกถึงแปด ชั่วโมงเปรียบเหมือนเวย์โปรตีนที่เหมือนดอกไม้ไฟสว่างวาบแล้วหายวับแต่เคซีนเหมือนเทียนไขที่ค่อยๆละลายให้แสงสว่างนุ่มนวลตลอดคืนซึ่งเป็นสิ่งที่กล้ามเนื้อของเราต้องการในช่วงอดอาหารตอนนอนงานวิจัยจากวารสาร British Journal of Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่กินเคซีนเล็กน้อยก่อนนอนมีการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ อื้อเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่รักษากล้ามเนื้อไว้เท่านั้นแต่ร่างกายยังสร้างกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมาได้แม้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำและนี่แหละครับคือเกมเปลี่ยนสำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่ทำกายภาพบำบัดออกกำลังเบาๆหรือแม้แต่แค่ต้องการรักษาความแข็งแรงและความสมดุลของร่างกายวิธีการกินให้ได้ผลดีคือทานคอตเทจชีสครึ่งถ้วยยอตวงประมาณ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ กรัมก่อนนอนสัก สามสิบถึงหกสิบ นาทีหากรสชาติยังจืดชืดเกินไปสำหรับท่านลองเติมกล้วยหั่นบางๆลงไปโรยผงอบเชยอีกนิดหรือราดน้ำผึ้งเบาๆเพื่อเพิ่มรสหวานตามชอบก็อร่อยและได้ประโยชน์ เต็มที่ครับ อายุ หกสิบ ปีทูน่ากระป๋องนี้ไม่ใช่แค่ของว่างแต่มันคือกลยุทธ์เลยทีเดียวและอันดับที่ห้าที่จะพูดถึงคืออาหารที่หลายคนมองว่าเป็นของหวานแต่แท้จริงแล้วเป็นสุดยอดอาหารก่อนนอนสำหรับผู้สูงอายุนั่นคือกรีกโยเกิร์ตเพราะไม่ได้มีดีแค่รสชาติอร่อยและย่อยง่ายเท่านั้นแต่ยังรวมคุณประโยชน์สามประการที่ร่างกายสูงวัยต้องการคือโปรตีนเคซีนที่ย่อยช้าโปรไบโอติกที่ช่วยระบบย่อยอาหารและแคลเซียมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อหดตัวได้ดีและเสริมความแข็งแรงของกระดูกกรีกโยเกิร์ตต่างจากโยเกิร์ตทั่วไปตรงที่ผ่านการกรองสามอน อบจึงน้ำตาลน้อยกว่าเนื้อข้นกว่าและโปรตีนสูงกว่ากินแล้วอิ่มนานงานวิจัยในวารสาร Frontiers in Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่ทานกรีกโยเกิร์ตก่อนนอนติดต่อกัน หก สัปดาห์มีการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อมากขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังงานในเซลล์กล้ามเนื้อให้มีกำลังมากขึ้นและหลายคนตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าวิธีการกินกรีกโยเกิร์ตให้ได้ผลดีคือทานแบบไม่ใส่น้ำตาลครึ่งถ้วยก่อนนอน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หากอยากเพิ่มรสชาติก็เติมผงอบเชยเบอร์รี่สดหรือวานิลลาธรรมชาติก็ได้แต่หลีกเลี่ยงโยเกิร์ตรสหวานเพราะน้ำตาลจะรบก่อ วนการนอนและขัดขวางกระบวนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อถ้าอยากได้ประโยชน์เพิ่มอีกขั้นก็ใส่เมล็ดเจียลงไปอีกหนึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มไฟเบอร์โอเมก้าลบสามและช่วยให้ระบบย่อยทำงานดีขึ้นแถมแคลเซียมในกรีกโยเกิร์ตยังช่วยให้กล้ามเนื้อหดตัวได้ดีระบบประสาทสื่อสารราบรื่นลดตะคริวตอนกลางคืนและทำให้หลับลึกขึ้นกรีกโยเกิร์ตจึงเหมาะกับคนที่ตื่นมารู้สึกตัวแข็งแรงน้อยลงพลังลดลงคนที่มีปัญหาการย่อยอาหารหรือสุขภาพลำไส้ไม่ดีนักรวมถึงผู้ที่ต้องการฟื้นฟูกำลังในช่วงค่ำคืนและมีแรงเต็มที่ในตอนเช้ากรีกโยเกิร์ตไม่ใช่แค่ของว่างธรรมด หาแต่มันคือผู้ช่วยรอบด้านที่ช่วยทั้งกล้ามเนื้อระบบย่อยและการนอนหลับอย่างแท้จริงหากท่านกำลังมองหาอาหารเบาๆก่อนนอนที่ทั้งอร่อยย่อยง่ายและได้ผลลัพธ์จริงกรีกโยเกิร์ตถือเป็นตัวเลือกที่หาอะไรมาเทียบยากเลยทีเดียวครับ ในอันดับที่สี่นี้แม้จะไม่ใช่อาหารแต่กลับเป็นเครื่องดื่มก่อนนอนแบบโบราณที่วันนี้วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าดีจริงนั่นคือนมอุ่นผสมขมิ้นหรือที่คนต่างประเทศเรียกว่าโกลเด้นมิลค์เครื่องดื่มแก้วนี้ไม่ได้ช่วยแค่ให้ผ่อนคลายเท่านั้นแต่ยังช่วยลดการอักเสบและปวดข้อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและสนับสนุนให้หลับลึกหลับสนิทพร้อมซ่อมแซมร่างกายในยามค่ำคืนอย่างแท้จริงเพราะนมโดยเฉพาะนมหรือเครื่องดื่มพืชที่เสริมโปรตีนจะมีเคซีนโปรตีนที่ย่อยช้าช่วยให้ร่างกายมีกำลังซ่อมแซมกล้ามเนื้อตลอดคืนนมยังมีแคลเซียมที่เสริม สร้างกระดูกให้แข็งแรงและทริปโตเฟนที่ช่วยให้สมองผ่อนคลายหลับง่ายขึ้นพร้อมวิตามินดีที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและการทำงานของกล้ามเนื้อ ส่วนขมิ้นมีสารเคอร์คูมินซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบทรงพลังที่สำคัญมากในผู้สูงอายุเพราะการอักเสบแบบเรื้อรังที่ไม่แสดงอาการชัดเจนคือศัตรูเงียบที่ค่อยๆทำลายกล้ามเนื้อข้อและสมรรถภาพการฟื้นฟูของร่างกายเมื่อจับคู่นมกับขมิ้นจึงเหมือนเป็นการเติมวัตถุดิบซ่อมกล้ามเนื้อพร้อมกับลดอักเสบปกป้องข้อต่อและทำให้การหลับลึกยิ่งขึ้นงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าผู้สูงอายุที่ดื่มเครื่องดื่มโปรตีนผสมขมิ้นก่อนนอนมีการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อแข็งน้อยลงตอนเช้าและตัวบ่งชี้การอักเสบในร่างกายลดลงวิธีทำง่ายมาก แค่นำนมหรือเครื่องดื่มเพื่อเสริมแคลเซียมและโปรตีนหนึ่งถ้วยไปอุ่นอย่าให้เดือดแล้วใส่ขมิ้นผงเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเติมพริกไทยดำป่นเล็กน้อยเพียงไม่กี่เม็ดเพื่อช่วยดูดซึมเคอร์คูมินหากอยากได้รสหวานเบาๆก็เติมน้ำผึ้งแท้ลงไปสักหนึ่งช้อนชาคนให้เข้ากันแล้วจิบก่อนนอนสามสิบนาทีถ้าแพ้นมวัวให้ใช้นมอัลมอนด์นมข้าวโอ๊ตหรือนมถั่วเหลืองที่เสริมแคลเซียมและโปรตีนแทนก็ได้เหมาะกับผู้สูงอายุที่ปวดข้อตัวแข็งตอนเช้านอนหลับไม่ลึกหรือพักฟื้นร่างกายเพราะเครื่องดื่มนี้ไม่ใช่แค่ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่คือกลยุทธ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ ช่วยให้กล้ามเนื้อข้อและระบบประสาทฟื้นตัวไปพร้อมกันอย่างละมุนละไมและอันดับที่สามของเราคือของว่างยามค่ำคืนที่เล็กแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อนั่นคือเนยอัลมอนด์ของกินเล่นที่จริงๆแล้วเปี่ยมด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อกล้ามเนื้อร่างกายและการฟื้นฟูระหว่างนอนหลับทั้งไขมันดีที่ย่อยช้าให้พลังงานอย่างสม่ำเสมอโปรตีนจากพืชที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนและวิตามินอีที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอดช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่องานวิจัยในปี สองพันยี่สิบ พบว่าผู้สูงอายุที่เติมไขมันจากอัลมอนด์ลงในกิจวัตรยามค่ำคืนสามารถเอ ก็รักษาไนโตรเจนในร่างกายได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่ากล้ามเนื้อได้รับการปกป้องแถมระดับฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลก็ลดลงนั่นแปลว่าเนยอัลมอนด์ไม่ได้แค่บำรุงกล้ามเนื้อ แต่ยังเป็นเกราะป้องกันความเครียดที่เป็นตัวการซ่อนเร้นในการทำลายกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุวิธีการกินก็ง่ายๆแค่ตักเนยอัลมอนด์หนึ่งช้อนโต๊ะทานก่อนนอนสักสามสิบนาทีจะกินเปล่าๆหรือทาขนมปังโฮลเกรนแอปเปิลฝานหรือแครกเกอร์ข้าวโอ๊ตก็ได้แต่ต้องเลือกเนยอัลมอนด์แท้ที่ไม่มีน้ำตาลไขมันอันตรายหรือสารกันเสียเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้น้ำตา ไหลในเลือดพุ่งนอนไม่สนิทและลดคุณค่าทางอาหารลงอย่างน่าเสียดายเนยอัลมอนด์เหมาะกับผู้สูงอายุที่มักเบื่ออาหารตอนค่ำนอนไม่ค่อยหลับตื่นบ่อยหรือกำลังฟื้นตัวจากอาการป่วยเจ็บป่วยหรือความเครียดเรื้อรังเพียงแค่ช้อนเดียวแต่ได้คุณค่าที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อให้แข็งแรงต่อไปอีกยาวนานและอันดับที่สองของเราคือเครื่องดื่มธรรมชาติที่ให้ผลลัพธ์เกินคาดทั้งต่อการนอนหลับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและสุขภาพข้อต่อนั่นคือน้ำเชอรี่ทาร์ตหรือเชอรี่รสเปรี้ยวซึ่งไม่ใช่แค่กระแสสุขภาพทั่วไปแต่ผ่านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ต่อแล้วว่าส่งผลจริงโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุเพราะน้ำเชอรี่ทาร์ตเต็มไปด้วยแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบโดยธรรมชาติอีกทั้งยังมีเมลาโทนินตามธรรมชาติซึ่งช่วยให้หลับลึกขึ้นลดความเครียดจากอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการฟื้นฟูที่ได้ลงความเสียหายของกล้ามเนื้อและอาการอักเสบของข้อต่องานวิจัยในปีสองพันสิบเก้า พบว่าผู้ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีที่ดื่มน้ำเชอรี่ทาร์ตก่อนนอนมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตอนเช้าลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณภาพการนอนดีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระดับเมลาโทนินกับสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายก็สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ การดื่มน้ำเชอรี่ทาร์ตจึงสร้างผลลัพธ์ที่ทรงพลังเพราะการหลับสนิทขึ้นหมายถึงร่างกายฟื้นฟูเร็วขึ้นและการลดการอักเสบก็ช่วยลดความเสียหายของกล้ามเนื้อในระหว่างหลับได้จริงวิธีการก็ง่ายมากครับแค่ดื่มน้ำเชอรี่ทาร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ผสมน้ำตาลปริมาณ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ มิลลิลิตรหรือประมาณครึ่งแก้วใหญ่ก่อนนอนสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีหากรสเปรี้ยวเกินไปอาจเติมน้ำเปล่าหรือหยดน้ำมะนาวลงนิดหน่อยเพื่อตัดรสชาติแต่ขอให้หลีกเลี่ยงน้ำผลไม้รวมหรือน้ำเชอรี่หวานๆตามท้องตลาดที่เติมน้ำตาลเพราะน้ำตาลไม่เพียงแต่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง ยังรบกวนการนอนและลดคุณค่าการฟื้นฟูกล้ามเนื้ออีกด้วยน้ำเชอรี่ทาร์ตเหมาะมากกับผู้ใหญ่ที่ตื่นเช้ามาแล้วปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อติดขัดนอนหลับไม่ลึกตื่นบ่อยรวมถึงผู้ที่ออกกำลังกายเบาๆทำกายภาพบำบัดหรือฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยจุดสำคัญไม่ใช่ปริมาณมากแต่คือการดื่มในเวลาที่เหมาะสมและชนิดที่ถูกต้องน้ำเชอรี่ทาร์ตไม่ใช่แค่ช่วยให้นอนง่ายขึ้นแต่ยังกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนในช่วงหลับลึกซึ่งโกรทฮอร์โมนนี่เองที่จำเป็นต่อการซ่อมแซมกล้ามเนื้อและรักษาความแข็งแรงเมื่ออายุเพิ่มขึ้นหากท่านกำลังเผชิญกับอะ อาการปวดไม่สะสมหลับไม่ลึกหรือข้อติดขัดทุกเช้านี่อาจเป็นวิธีธรรมชาติที่ง่ายแต่ได้ผลที่สุดที่เคยมีมาและแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของสุดยอดอาหารที่ดีที่สุดในการปกป้องและฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังวัยหกสิบปีแม้ท่านจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็ตามนั่นก็คือเวย์โปรตีนเชคหลายคนอาจคิดว่าเวย์โปรตีนมีไว้สำหรับนักเพาะกายแต่จริงๆแล้วคนอายุหกสิบปีขึ้นไปต่างหากที่ต้องการเวย์โปรตีนมากกว่าใครเพราะเมื่อเราแก่ขึ้น ความสามารถในการดูดซึมโปรตีนและสร้างกล้ามเนื้อจะลดลงอย่างรวดเร็วเวย์โปรตีนมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้งเก้า ชนิดโดยเฉพาะลูซีนในปริมาณสูงมาก ซึ่งลูซีนเปรียบเสมือนสวิตช์เปิดกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อถ้าไม่มีลูซีนมากพอแม้ว่าจะกินโปรตีนมากแค่ไหนร่างกายก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ไม่เต็มที่ยิ่งอายุเยอะขึ้นยิ่งต้องการลูซีนมากขึ้นเพื่อให้ร่างกายตอบสนองต่อการซ่อมแซมเทียบเท่ากับตอนหนุ่มสาวและเวย์โปรตีนก็ให้ลูซีนในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุดงานวิจัยในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition ทดลองให้ผู้สูงอายุวัย หกสิบห้า ปีขึ้นไปดื่มเวย์โปรตีน สี่สิบ กรัมก่อนนอนพบว่ากล้ามเนื้อมีการสร้างโปรตีนมากขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดการสลายกล้ามเนื้อลดลงอย่างชัดเจนความแข็งแรงความเร็วในการเดินและการทรงตัวดีขึ้นและที่น่าทึ่งคือผลลัพธ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแม้ไม่มีการออกกำลังกายเลยแม้แต่น้อย หากท่านดื่มเวย์โปรตีนก่อนนอนแล้วเสริมด้วยกิจกรรมเบาๆอย่างการเดินเล่นชี่กงไทเก๊กหรือยืดกล้ามเนื้อด้วยยางยืดเบาๆผลลัพธ์จะยิ่งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดวิธีดื่มที่ได้ผลดีที่สุดคือผสมเวย์โปรตีนคุณภาพดีประมาณหนึ่งช้อนตวงกับน้ำเปล่าหรือนมอัลมอนด์ไม่ผสมน้ำตาลดื่มก่อนนอนสัก สามสิบถึงหกสิบ นาทีหากอยากเพิ่มรสชาติหรือคุณค่าทางอาหารอาจปั่นรวมกับกล้วยครึ่งผลในอัลมอนด์หนึ่งช้อนโต๊ะโรยอบเชยเล็กน้อยหรือแต่งกลิ่นด้วยวานิลลาธรรมชาติเล็กน้อยแต่ควรหลีกเลี่ยงน้ำตาลครีมนมข้นหวานหรือน้ำเวย์เพิ่มกล้ามที่ขายทั่วไป เพราะมักมีส่วนผสมที่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงและรบกวนการนอนควรเลือกเวย์โปรตีนแบบ isolate isolate หรือ hydrolyzed hydrolyzed ที่ย่อยง่ายไร้น้ำตาลและแลคโตสเหมาะกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเวย์โปรตีนเหมาะมากกับผู้ที่เสี่ยงต่อการสูญเสียกล้ามเนื้อตามวัย sarcopenia ผู้ใหญ่ที่อยากรักษาความแข็งแรงการทรงตัวและการเคลื่อนไหวให้มั่นคงยิ่งขึ้นเหมาะกับคนที่กินโปรตีนระหว่างวันไม่พอหรือผู้ที่กำลังฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยการบาดเจ็บหรือผ่าตัดเพราะเวย์โปรตีนไม่เพียงป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อแต่ยังช่วยกระตุ้นการสอ ร่างกล้ามเนื้อใหม่ในขณะที่ท่านกำลังหลับสนิทซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายฟื้นตัวได้ดีที่สุดนี่แหละครับกุญแจทองคำที่ง่ายเรียบง่ายแต่ทรงพลังช่วยให้ท่านรักษาความแข็งแรงความเป็นอิสระและคุณภาพชีวิตต่อไปได้อีกยาวนานหลังวัย หกสิบ ปีท่านไม่จำเป็นต้องยกเวทหนักหรือพึ่งยาใดๆเลยขอแค่เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเราเพิ่งพาท่านไปรู้จักกับแปดอาหารก่อนนอนที่ดีที่สุดในการปกป้องและฟื้นฟูกล้ามเนื้อซึ่งล้วนแต่ผ่านการรับรองจากวิทยาศาสตร์หาได้ง่ายเตรียมง่ายและเหมาะกับผู้สูงอายุทุกคอ นั่นเลยตั้งแต่เวย์โปรตีนน้ำเชอร์รี่ทาร์ตเนยอัลมอนด์นมอุ่นผสมขมิ้นกรีกโยเกิร์ตทูน่ากับน้ำมันมะกอกไข่ต้มและคอตเทจชีสอาหารเหล่านี้เปรียบเหมือนช่างซ่อมบำรุงเงียบๆที่คอยเสริมสร้างความแข็งแรงในยามที่ท่านหลับช่วยให้ท่านตื่นเช้ามาพร้อมขาที่มั่นคงปวดไม่น้อยลงและมีพลังเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน คืนนี้ลองเลือกอาหารสักหนึ่งอย่างจากทั้งหมดที่เราแนะนำแล้วทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรยามค่ำคืนของท่านดูนะครับอีกไม่กี่วันท่านอาจเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ค่อยๆดีขึ้นจริงๆอย่าลืมนะครับว่าแม้เราจะอายุมากขึ้นแต่ก็ไม่มีใครแก่เกินไปที่จะกลับมาแข็งแรงขึ้นได้อีกครั้งทุกอย่างเริ่มต้นง่ายๆแค่หนึ่งทางเลือกเล็กๆที่ท่านตั้งใจทำก่อนเข้านอนคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าท่านจะขอบคุณตัวเองที่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ